สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนา วันนี้ครัวบ้านเราทำ ผัดสุกี้แห้งใส่กุ้งกับไส้กรอกค่ะ นำกระเทียมไปผัดกับกุ้งแล้วก็ไส้กรอกให้หอมนะคะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลผงปรุงรส ผัดแล้วก็ปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาล ผงปรุงรสค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงรสก็ประกอบด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรส ใส่ปนกันไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อให้ให้ ให้หอมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใส่ผักค่ะ ใส่ผักกาดขาว เราสุกี้ครั้งนี้เราจะใช้ผักกาดขาวนะคะ ใส่ผักกาดขาวผัด ผัดให้ผักสุก ผักผักเริ่มผักเริ่มสุกอะค่ะ ผัดให้ผักเริ่มสุก แล้วก็ใส่วุ้นเส้น เนี่ยค่ะพอผักเริ่มสุกแล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ผัดต่อ ผัดให้วุ้นเส้นกับ กับผัดทุกอย่างนั้นเข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่ไข่สามฟอง ใส่ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ใส่ ซอสสุกี้ค่ะ ใส่ซอสสุกี้ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ เข้ากันแล้วก็ใส่ผักผักผักหอมค่ะขึ้นช่ายกับแครอทใส่เพิ่มเติมไปนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เราจะใส่แครอทแทน เราไม่มีผักบุ้งนะคะ ก็จะใส่ผักกาดขาวแครอทแล้วก็ขึ้นช่าย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดสุกี้แห้งกุ้งไส้กรอก ลองทำทานกันดูนะคะ จากครัวบ้านลัคนา อร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดสุกี้แห้งกุ้งไส้กรอก ลองทำทานกันดูค่ะ จากครัวบ้านลัคนาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ